ต้องตื่นมาประมาณช่วงตีหนึ่งตีสอง จะนอนหลับไม่ค่อยสนิทหายใจไม่สะดวกกว่าจะนอนหลับได้อีกทีเนี่ยโอ้ใช้เวลานานเลยค่ะ กินยาเยอะๆเราจะรู้สึกว่าจุกหลังถ้ากินยาอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีผลต่อไตก็เลยหาสมุนไพรทางเลือก
ค่ะ
Ucore ตัวนี้นะคะยังไม่หมดกระปุกหรอกค่ะแต่ว่าเห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกที่ทานค่ะ
ค่ะ
หลับได้สนิทแล้วก็ภูมิแพ้ก็เหมือนจะหายไปนะคะ
เต็มสิบคะแนน คุณครูให้ Balance Ucore กี่คะแนนเนี่ย
ให้เกินสิบเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ สวัสดีค่ะ ชิว Balance Brand นะคะ วันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอหนองแสงค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ใครนะคะที่มีอาการของโรคภูมิแพ้นะคะ วันนี้นะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะอาจจะเป็นทางออกให้กับคุณก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะครูค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณครูช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะตอนนี้ค่ะ
ชื่อธนพรบุญทวีนะคะเป็นครูสอนที่โรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษาค่ะเป็นโรคภูมิแพ้มานานแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกินยาของ Ucore ตัวนี้นะคะยังไม่หมดกระปุกหรอกค่ะแต่ว่าอาการเห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกที่ทานค่ะคือปกตินี่จะ
ค่ะ
ตอนเช้าหรือตอนกลางคืนเนี่ยประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยจะตื่นขึ้นมา จะหายใจไม่สะดวกจะคืดคาดนะคะ
อืม ค่ะ แสดงว่าถ้าครูต้องตื่นตีหนึ่งตีสองทุกวัน ก็ทำให้การนอนหลับของครูนี่
มีปัญหาอย่างมากเลยค่ะ
เพราะว่าครูต้องตื่นเช้าไปสอนอีกนะคะ
ใช่
เออลูกโรคภูมิแพ้ของครูเนี่ยเป็นมานานหรือยังคะครูคะ
เป็นมานานแล้วค่ะประมาณสิบปีนะคะตื่นเช้าเนี่ย
อือฮึ
จะนอนหลับไม่ค่อยสนิท
อือฮึ
ต้องตื่นมาประมาณช่วงตีหนึ่งตีสอง
ค่ะ
มันเป็นอาการคือมันอากาศเย็นแล้วก็เราจะตื่นขึ้นมา
อืม ค่ะ
เอ่อกว่าจะนอนหลับได้อีกทีเนี่ยโอ้ใช้เวลานานเลยค่ะ
ค่ะ ครูเคยมีการไปไปพบคุณหมอเพื่อตรวจอย่างละเอียดอะไรอย่างเงี้ย
ไปพบค่ะเอายามากินกินยาเยอะๆเราจะรู้สึกว่าจุกหลังมันมันยามันแรงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
อืม มันเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์อย่างนี้ใช่ไหมคะครูคะแล้วทีนี้เอ่อพอทานยาคุณหมอคุณครูมีอ่ามีการหาอาหารเสริมอะไรอย่างนี้มาทานด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่ค่ะ ไม่ค่ะจะกินเพียวๆทีนี้เราคิดว่าถ้ากินยาอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีผลต่อไต
อือฮึ น่าใช่
ก็เลยหาสมุนไพรทางเลือก
ค่ะ แล้วครูตอนที่ครู search หาเนี่ยเจอ Ucore เลยหรือเปล่าคะหรือเจอแบรนด์อื่นก่อน
เจอแบรนด์อื่นค่ะ
อือฮึ
หามานานอยู่ค่ะก็เลยเห็นเห็นในรีวิวก็เลยลองลองลองสั่งมาทานดู
อืม แล้วแล้วทำไมวันนั้นครูถึงอาตัดสินใจซื้อ Ucore แหละทั้งๆที่คุณครูเห็นแบรนด์อื่น
มีแอดมินคนหนึ่งนะคะแอดมินน้องอะไรก็ไม่รู้เขาให้คำแนะนำดีนะคะ
อ่า อืม
แล้วก็เออถ้าทางมันจะโอเคก็เลยลองสั่งมาทานดูนะ
เออถามคุณครูนิดนึงค่ะว่าเมื่อก่อนครูมีการเปิดใจให้อาหารเสริมไหมเชื่อในอาหารเสริมไหม
เออไม่เชื่อค่ะแต่ทีนี้เรากินยาบ่อยเข้ามันมีผลต่อร่างกายของเราก็เลยว่าเออหาอาหารเสริมดีกว่า
อืม อือหือ ค่ะ
เพื่อจะอ่าอยากอยากอยู่นานๆนะคะไม่อยาก
อ่า อยากฟื้นฟูร่างกายด้วย
ใช่ใช่
นะคะ ทีนี้พอลองสั่งมาทาน เมื่อกี้คุณครูบอกว่าทานไปหนึ่งเม็ด
ใช่
อ่า อาการมันดีขึ้น
มันดีขึ้น
มันเป็นยังไงนะคะครูขยายความตรงนี้ให้หนูฟังหน่อย
เอ่ออาการดีขึ้นนี่คือเราไม่ได้ตื่นตอนเช้าเราไม่ตื่นกลาง
อ่าไม่ได้กลางดึกอ่า
ค่ะเราตื่นเช้าเลยรอบเดียวแล้วก็หลับสนิทเลยนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทานอันนี้เหมือนจะเมื่อทานแล้วจะรู้สึกว่าง่วงนอนไวสามทุ่มกว่าๆเนี่ยจะนอนเลยแล้วก็ตื่นประมาณตีห้าตีห้ากว่าๆค่ะ
อืม อืม คุณครูมีการทานวันวันละกี่เม็ดคะ
วันละเม็ดค่ะ
วันละเม็ดก่อนนอนเลยนะคะ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ยังทานอยู่
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้คุณครูนะคะฝากถึงคนที่เขามีอาการเกี่ยวกับภูมิแพ้แล้วกัน เพราะว่าตอนเนี้ยคนเป็นเยอะมากนะคะ เพราะว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่ค่อยดีด้วยนะคะ ให้คุณครูฝากให้เขามาทานตัว Balance Ucore ดีกว่า จะได้เห็นผลเหมือนคุณครู
ลองลองดูนะคะใครอยากจะเออถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะคะถ้าใช้แล้วเราก็หลับได้สนิทแล้วก็ภูมิแพ้ก็เหมือนจะหายไปนะคะคือเมื่อก่อนอ่ะถ้านั่งอยู่งี้เหมือนมีเสลดไหลลงคอพอเรากินตัวนี้แล้วเสลดหายแล้วนะนะคะอยากให้ลองลองเปิดใจทดลองดูนะคะ
อืมโอ้ถามคุณครูอีกนิดนึงว่า ทีนี้พอโรคภูมิแพ้เนี่ยมันส่งผลต่อต่อการทำงานของเราไหมครูคะ
เสียบุคลิกอย่างมากเลยค่ะเวลาจะไปสอนอย่างนี้แล้วก็อยากจะขากเสลดต้องกลืนลงไปอย่างเงี้ยค่ะมันมีน้ำมูกเมือกเมือกไหลลงคอเราเออพอทานตัวนี้มันจะหายไปนะคะ
อืม นะ อ่าโอเคเลยครูค่ะแล้วมันแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้อะค่ะครูค่ะ
โอ้ไม่แพงเลยค่ะเทียบกับสุขภาพของเรารู้สึกว่าสุขภาพของเราดีขึ้นนอนหลับ
อืมโอเคค่ะเต็มสิบคะแนนคุณครูให้ Balance Ucore กี่คะแนนดีคะ
ให้เกินสิบเลยค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ใครนะคะที่มีอาการของโรคภูมิแพ้นะคะ อย่าลังเลค่ะ เพราะว่าสุขภาพของเราสำคัญที่สุดนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณครูมากนะคะ ที่เปิดใจให้ Balance Ucore ดูแลสุขภาพร่างกายลูกชิวก็เลยเอา Balance Ucore นะมามอบให้คุณครูอีกสามกระปุกเลยนะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
เป็นการดูแลแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายของคุณครูนะคะ ก็ Balance Ucore นะคะ มีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศนะคะ ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอ ใครนะคะที่มีอาการอย่าปล่อยให้เป็นหนักๆนะคะ อย่าปล่อยให้เป็นนานๆ เพราะว่าวันนั้นนะคะ เมื่อเรามารักษานะคะมันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะ เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหน จะมีเรื่องราวของลูกค้าท่านไหนนะคะ มาเล่าให้ฟังอย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ วันนี้นะคะชิวแล้วก็คุณครูนะคะ แล้วก็ Balance Ucore ขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ